Bikini News
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเออีกแล้วนะคะ ในรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระค่ะ เอเอเชื่อนะคะว่าหลายๆ คนคงจะเคยจินตนาการถึงการบินอยู่บนน่านฟ้าที่รถไม่ติด อากาศเย็นสบายและก็ถึงที่หมายรวดเร็วทันใจค่ะ แต่ตอนนี้นะคะมันจะไม่ใช่ฝันอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะ Aeromobile รถยนต์บินได้เตรียมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ไปดูกันเลย
หากพูดถึงนวัตกรรมของวงการรถยนต์ที่น่าสนใจที่สุดในเวลานี้ ก็คงหนีไม่พ้นรถยนต์บินได้ค่ะ ที่สามารถใช้งานได้ทั้งบนท้องถนนและบนท้องฟ้า ซึ่งปัจจุบันก็มียานยนต์แบบดังกล่าวเผยโฉมพร้อมกับเปิดจองให้เป็นเจ้าของกันแล้วค่ะ กับ Aeromobile สามจุดศูนย์ จากผู้ผลิตสัญชาติสโลวาเกียนามว่า Aeromobile ที่ล่าสุดได้ออกเปิดเผยว่าอีกไม่เกิน สอง ปี พวกเราจะได้เห็นยานยนต์ดังกล่าวขึ้นบินใช้งานกันจริงๆแล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ การที่ยานยนต์ใดๆก็ตามจะขึ้นบินนั้นต้องกระทำบนรันเวย์ที่ได้รับอนุญาต ซึ่งทาง ซี อี โอ ค่ะก็ได้วางแผนว่าจะสร้างรันเวย์ให้อยู่ใกล้กับบริเวณด่านทางด่วน เพื่อเชื่อมต่อการใช้งานระหว่างบนฟ้ากับบนถนนอย่างสมบูรณ์ค่ะ แต่ทั้งนี้แล้วผู้ขับขี่ก็ต้องมีทั้งใบอนุญาตขับรถและเครื่องบินด้วยเช่นกันค่ะ แน่นอนว่ายังเป็นเรื่องในอนาคต แต่หากมันเกิดขึ้นจริงก็จัดว่ายิ่งใหญ่ถึงขั้นปฏิวัติวงการเลยทีเดียวค่ะ Aeromobile เองก็ยังไม่ได้ประกาศราคาจำหน่ายของยานยนต์บินได้ของพวกเขาอย่างเป็นทางการค่ะ แต่คาดว่าจะมีราคาสูงพอๆกับเครื่องบินทั่วๆไป ซึ่งขายกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านบาทแน่นอนค่ะ
แม้จะประกาศแล้วว่าจะเริ่มส่งมอบรถได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน สอง ปีนับจากนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีการตั้งราคาออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ผู้ที่เฝ้าจับตารถบินได้คันนี้ ก็เชื่อว่าค่าตัวของมันจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าไม่ได้โหดร้ายอะไรกับเทคโนโลยีขนาดนี้เลยค่ะ หมดเวลาของเอเอแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณโชว์รูม Victory Indian พัฒนาการ เจ็ดสิบหก และกลับมาพบกับเอเอได้ใหม่ในรายการ BikiniNews เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระ สวัสดีค่ะ